สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราว แม่แพรว แพรวพราวแสงทองพี่น้อง ลาวไปนั่งดินเนอร์มื้อวานนี่พี่น้อง รอลูกสาวลาวกลับมาเนาะพี่น้อง สวยสวยพี่น้องจ๋า แม่แพรว เห็นบ่พี่น้อง สวยเด้อ ยายนิวสิเอารูปใส่ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แม่แพรวลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้แหละพี่น้องจ๋า คุณจะไร้ค่าเมื่อคุณคิดว่าตัวเองไร้ค่า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีค่าในตัวมัน แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ๋า อย่าสะไปมองว่าตัวเองไร้ค่า เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีค่าเบิดในตัวของมันเด้อ แม่แพรวลาวบอกสวยสวยพี่น้อง ลาวก็โพสต์รูปสวยๆ เดี๋ยวยายนิวสิเอาให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ เวลาในคลิปเนาะพี่น้องจ๋า เอฟซีหลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ในชื่นชมความสวยแม่แพรวพี่น้อง สวยและเก่งที่สุดเลยค่ะ พัฒนันทศรักษา ชื่ออันเฟซจริงแล้วเนาะพี่น้องจ๋า น่ารักสวยมากค่ะแม่แพรว สวยเลิศมากค่ะ เอฟซีก็ส่งหัวใจให้รัวๆ ทุกท่านหลายก็เว้าไปคำเดียวกันพี่น้อง สวยงามสง่าอย่างมีคุณค่ามากค่ะ คุณแพรวพราว สวยมากเลยค่ะ พี่น้อง เอฟซีก็บอกได้คำเดียวกันคือสวยแบบสวยมากเลยพี่น้อง สวยแบบนี้ห้ามโสดจ้า แต่เสียของหยอกๆนะคะ เพิ่นก็แซวเล่นเนาะพี่น้อง เทิงเก่งเทิงงามแม่แพรว เจ้าคือสวยคักแท้ ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งใจบุญสุดยอดมากเลยค่ะ แม่นพี่น้องจ๋า ดีพร้อมเป็นผู้ใหญ่ดีคักพี่น้อง แม่แพรว โอ้ย เห็นตอนลาวไปฮับลูกกับพยาบาลฟินแลนด์พี่น้อง เพิ่นก็เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูก น่าฮักน่าฮักพี่น้องจ๋า เดทกับไผน้อน้องแพรว บรรยากาศคือโรแมนติกแท้ สัน เอฟซีเพิ่นก็แซวเนาะพี่น้องในรูปภาพพี่น้อง สวยงามน่ารักจังเลยค่ะ ภูมิใจในความแข็งแกร่งของแม่มาตลอดนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะพี่น้อง สวยมากจ้ะแม่แพรว สวยยืนหนึ่งเลย สวยหรูดูแพง ไม่แซะใครไม่สนคำใคร แบบนี้ใครก็รักแพรวพราวนะคะ แม่นพี่น้อง ลาวบ่สนคำใคร ลาวบ่แซะไผ ลาวอยู่โตโตลาวพี่น้อง ลาวน่าฮักอีหลี แม่แพรวน่ะสวยอีหลี สะออนความสวยความงามลาวพี่น้อง แบบอยู่นิ่งๆได้นี่คือมันเป็นผู้ชนะอีหลีเด้พี่น้อง ใช่แล้ว จมูกก็มีค่า หน้าอกก็มีค่า ฟันก็มีค่า ควงที่มีค่า ราคาแพง มีค่าทุกอย่างเลยค่ะ แม่นพี่น้อง เอฟซีเพิ่นก็เว้าไปเนาะพี่น้อง ผู้หญิงคนนี้งามแฮงอีหลีจ้า แม่นพี่น้อง อยู่นิ่งๆได้นี่คือสวยเลิศ เพอร์เฟกต์อีหลีเด้พี่น้อง มันบ่อยู่ได้ง่ายๆเด้ แต่ว่าแม่แพรวลาวเฮ็ดได้นี่คือเก่งคักอีหลีพี่น้อง ยอมรับเลยนางสวยมาก ทำจมูกใหม่สวยมากเลยค่ะแม่แพรว สวยมากเลยค่ะ สวยเลิศเลอคักอีหลีพี่น้อง สวยงามคักพี่น้อง แฮงใส่ชุดหมอลำแฮงงามงามตลอดเลยแม่แพรวน่ะสวยมาก เก่งมาก นาริตะก็เก่งเหมือนคุณแม่ เพราะเขามีตัวอย่างที่ดีคือคุณแม่ค่ะ สู้ๆนะคะ สวยมากค่ะแม่แพรว เมื่อก่อนบอกตรงๆ แม่แพรวก็สวยอยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่งทำจมูกใหม่ยิ่งสวย เธอต้องสตรองแค่ไหนถึงผ่านมาได้สุดยอดจริงๆ แบบยอมรับในหัวใจแม่แพรวเลยแล้วต้องสตรองแค่ไหนถึงผ่านมาได้พี่น้องแม่นอีหลีโอ้ยสุดยอดค่ะแม่แพรวคือเก่งเก่งแกร่งและเก่งมากพี่น้องก็ขอให้แม่แพรวสู้ๆเด้อจ้าเฮงๆปังๆรวยๆจ้า ขอให้งานเข้ามาไหลมาเทมาหลายๆเด้อพี่น้องขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆปังๆรวยๆจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย